มากด rank กันหน่อยดีกว่านะผม Commander สองแล้วโอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผม IBUKI เนี่ยช่วยกันรบกวนกดไลค์กด sub ด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมขอ สิบห้า ไลค์นะครับผมอยากดูตำแหน่งไหนบอกนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้นะฮะโอเคครับผมวันนี้ในวันนี้คุณจะได้อยู่กับฮีโร่อย่างโอเมนอ่าปิด skin เล่นหน่อยเราเล่น skin นี้มานานแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่สมรภูมิ อาร์ โอ วี แล้ววันนี้คุณอยู่กับโอเมนนะมารอเลยมาดิ แน่จริงก็โผล่มาดิวะ โผล่มา เขาไม่สู้เราอยู่แล้วเอามาสู้ดิมาดิตีเคียนเคียนเคียนเอาเอาเป็นไรขัดขืนนะขัดขืนขัดขืนขัดขืนตายเอาได้นะฟิกกี้เรียบร้อย flicker ครับผมได้ flicker เข้ามาเนี่ย เขาไม่น่าเขามาเล่นตรงนี้นะเดี๋ยวผมตีเลย มาปะวะ เฮ้ยมาจริงมาจริงมาเฉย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 นิ่งนิ่งนิ่งมันรอดอีกแล้ว skill dash มันเยอะพอเวลา skill สองพอเวลาเวลสอง skill dash dash ไปมาเนี่ยได้ปะวะเนี่ยตัวเนี้ยหรือว่ามันมาล้าทันก็ไม่รู้นะเร็วๆหน่อยเออก็สังเกตใน minimap นะครับผมแวบๆเนี่ยเมื่อกี้เอรันดอร์จบบนนะคือเราไม่ต้องไม่ต้องโผล่ไปตรงเรียคลิปแล้วให้เขาเคลียร์ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยเป็นสองต่อหนึ่งแล้วเราไม่จำเป็นเลยที่จะไปเอ่อสองหนึ่งเนี่ยรอผมเวลสี่ก่อนเดี๋ยวสองหนึ่งอาจจะได้ สองหนึ่งอาจจะได้ร้านคลิปจะทำให้เราเนี่ยได้เงินเยอะขึ้นนะครับผมนิดนึงก็ยังดีเนี่ย โอเค หัวโอเคไป น่าจะอยู่ที่เอ่อ ดาร์กเอ้ยไอ้เชี่ยเอาชิบหายละมาดิมาดิแต่ผมไม่ล็อกนะ ตีไปงั้นแหละ เฮ้ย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 ไปแล้ว กูไปแล้วกูไปโอ้ยที่กูไม่ล็อกก็เพื่อเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย แม่งวิ่งมาสาดข้างบนเฉยแต่สองนาทีก็ตีป้อมเราไม่แตกอยู่แล้วเพื่อความรวยของเรานะครับผมเราจะกดแพนด้าให้จมตีนเลยฮะคลิปนี้น่าจะตัดวันเดียวเสร็จนะครับผมก็ไม่น่าจะตัดต่ออะไรมากนะเพราะว่าจะรีบไปในซีรีส์ต่อไปนะไปในตำแหน่งต่อไปจะรีบเล่นให้มันครบนะครับผมห้าตำแหน่งนะครับผมเราก็จะได้เริ่มซีรีส์ต่อไปนะ ที่กำลังจะทำต่อไปนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ไม่ได้สอนอะไรมากนี่หว่า เฮ้ย ตัวตัว เฮ้ยมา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 อ่ะล็อกเรียบร้อยแพนด้าไปไหนไม่รอดแล้วมึงโดดตู มาขอได้ไหมขอได้ไหมนี่ไงขังมาดิเฮ้ยไอ้เหี้ยเรนดอ ชิบหายละเอ้ย ป้อมบนแตกอะเกิดมาอีกทีป้อมบนแตกไอ้เหี้ยแคนชิบหายเอรันดอร์มาเมื่อไหร่วะมันจบบนอยู่แล้วนะแต่ว่าแม่งมาเร็วเกินเกมนี้เราว่าน่าจะตึงตึงมืออยู่พอสมควรนะครับผมน่าจะเล่นกันนานอยู่ดีมิเชอร์หลังจากเราได้ดาบนี้แล้วเนี่ยเข้าใกล้ความเป็นอมตะ ระวังพุ่มไม้ด้วยนะเอาหน้าเขาไปชงไปเช็คเนี่ยโดนแพนด้านะ แพนด้ามันชอบอยู่เฮ้ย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  เฮ้ยอ๋อ นึกว่ามาตัวเดียวจะจะฟิกจะฟิกจับแล้วเมื่อกี้ <laughs> ฟิกจับก็โดนเอลัมเบอร์แม่งยกอีกโอเมนนะโอมก็จะเป็นไอ้พวกตัวที่แบบอ่ายืนอยู่ในเลนหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่อนข้างเก่งนะผมแต่พอไปเข้า fight มันก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ หนาวเรียบร้อยเดินลงมาอย่างนี้ flicker ฟรีด้วย ตาย โอเมนนะครับผมก็จะเป็นตัวที่ดันเลนค่อนข้างเก่งนะครับผมจะอยู่เลนได้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเดียวเลยทีเดียวนะ เราพยายามอยู่เลนเอาไว้นะแล้วก็พยายามดัน creep ให้มันสูงนะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะเออผมอ้อมก่อน เฮ้ยมีมีคน flick มีคน flick หนึ่งในผม flick ตามจับเลยนี่ตายตายตายละตายละหนึ่ง ชิบหายละเออ อูมันแรงมากทุกคน ผมอยากรีบจบมากเลยทุกคนเพราะว่ามันจะเข้าสิบห้านาทีแล้วเราจะเราจะเล่นยากเอานะเพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยมันมันเป็นสอง carry นะ อ่าฟ้าป่ามันเป็น carry อย่างเอรันดอร์ซะด้วยเนี่ยยังไงก็น่าจะแบบ damage แบบสุดโหดเพราะออตรงกลางกันห้าตัวแล้วเรา แต่เลนล่างเนี่ยน่าจะมีคนเคลียร์นะผมคนหนึ่งนะพอมันว่างนะครับ อ่าผมตีป้อมเลยป้อมนี้น่าจะได้โอเคจบ ไปเลนกลาง เลนกลางไม่ได้หรอแล้วใครตายเนี่ย กาลีเขาตายครับผมแต่ฝั่งเราเหลือกันครบเลยนะ ตายตีเลนกลาง ตามมา ตามมาพี่น้องเอ้ยผมว่าไอ้รอนดอนน่ารำคาญมากเลย ถ้าเอามันออกได้เนี่ยดีมาก สิบห้านาที dark เกิดครับผมทุกคนใจเย็นใจเย็นเคลียร์ก่อนกูเคลียร์ก่อนเลนบนก็เคลียร์สูงแล้วให้ยาเตะคอยเคลียร์เลนล่างกูก็เคลียร์ต่อไป นะครับจะได้เข้ามาสามเลนนะครับ เอ้าเรียบร้อยเด็ดกูไอ้เหี้ย ยืนอย่างงี้ยืนอย่างงี้ กูลอยนวลละเฮ้ยย่ำอะไรย่ำอะไรย่ำกระหม่อมย่ำกระหม่อม จะมีใครเดินหลงมาป่าวะถ้าเป็นแบบ ลัมเบอร์นี่ไม่เอานะ เอ๋ย อุ้ยแพนด้าย่ำกระหม่อมย่ำกูเลยเหรอใจเย็นใจเย็นเพื่อน ใจเย็น <laughs> ไอ้เหี้ยย่ำเลย ย่ำหมดไปสนลูกใคร เขาเห็นหน้าใครเขาย่ำหมดเลยนะมาดิมานี่ดิดวลกับกูหน่อยมานี่ เออ เออ มาดิมาดิมาดิเป็นควรอะไรล่ะ <laughs> เสียทั้งเกาะเกิดเสียทั้งเคียวไอ้เหี้ยโอ้โห double kill จากทางด้านของ carry เราแล้วจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับผมในทางด้านของ เราเนี่ยที่ฆ่าฝั่งเขาได้ทั้งหมดเลยนะไฮยาเตะจบป้อมครับผม skin ใหม่ไฮยาเตะสวยมากนะผมมีขายในร้านค้านะครับเพียงแค่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไปดูเอาเองนะครับผมแล้วจะซื้อหรือไม่ก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับผมแต่ผมไม่ซื้อแน่ๆเพราะว่าไม่มีตังค์นะโอเคจบเกมมาไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็เป็นชัยชนะของฝั่งเรานะก็ขึ้นมาอีกดาวหนึ่งนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบ ยากลำบากพอสมควรเลยนะผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ชินกับการเล่น offlane สักเท่าไหร่นะก็เป็นไฮยาเตะตามที่คิดเอาไว้นะครับผมคะแนนเราก็อยู่ที่ เก้าจุดสี่ นะผมก็ไม่ค่อยน้อยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับแล้วเจอกันในคลิปหน้า